โดนยิง กำลัง reload
ใช้ตะขอ
โอเค สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ก็มาอยู่กับตัวใหม่นะครับ ที่ชื่อ Loba หรือโลบะโลอะไรก็ช่างนะครับผมก็ผมชอบเรียก Loba นะ โอเค passive skill ของมัน skill ติดตัวของมันก็คือ skill มองทะลุสิ่งของได้นะครับ ระดับสีม่วงขึ้นไป สีม่วง สีทอง สีแดงนะครับ มองทะลุในระยะประมาณ ห้าสิบ นะครับ skill ต่อมานะครับก็คือการ jump drive นะครับ ก็คือการโยนกำไลไปในจุดที่เราต้องการนะครับ ในระยะประมาณ เจ็ดสิบห้า นะ ถ้าจำไม่ผิดหรือไกลกว่านั้นนะครับผมผมก็ไม่รู้ว่าระยะมันมากเท่าไหร่นะ ก็คือมันจะมีโยนให้สุดกับโยนแล้วกดให้ตกไวนะครับผมจะมี แล้วมันจะมีวิธี cancel ด้วย แต่ผมไม่รู้ว่ามัน cancel ยังไงครับ ต่อมาก็คือการทำ b hop แล้วก็การกด skill นะครับ เพื่อการจุกนะ เออคือ อันนี้ก็คือต้องฝึกนะครับ ผมฝึก b hop ไว้ด้วยนะ เห็นไหมก็คือการจุกแบบเนี้ย อืม อันนี้ควรที่จะฝึกไว้นะครับ เพราะว่าเวลาโยนกับเวลา skill มันเข้ามือมันจะขึ้นสถานะที่แบบถือปืนไม่ได้นะครับ อันนี้เราควรที่จะระวังมากๆนะครับ มันเป็นจุดอ่อนของมันเลยนะครับสำหรับเจ้า Loba นะ skill ต่อมาก็คือ ulti นะครับ ก็คือสามารถเรียกของในบริเวณรอบๆที่มันวงไว้นะครับ เป็นวงสีฟ้านี่นะครับผมดึงได้ทุกอย่างนะครับ เช่นห้องลับสามารถดึงได้หนึ่งชิ้นนะครับ แต่ skill ultimate จะหายไปนะครับ เมื่อไหร่ที่เราดึงของในห้องลับนะครับ มาหนึ่งชิ้น แต่ถ้าดึงในบริเวณรอบๆ หรือว่าใน AirDrop แม้ว่ายังจะไม่เปิดนะครับ สามารถดึงได้สองชิ้นสูงสุดนะครับผม แล้วก็ดึงศพรอบๆข้างได้ด้วยนะครับ โอเค ต่อมาก็ไปดูวิธีการเล่นกันเลยนะ
ว่าเราจะเจออะไรดีๆที่นี่
กำลังแฟลชกลับ
กำลังโยน jump drive
ฉันกำลังชาร์จเกราะที่ถูกโจมตีกำลังช่วย
รอบที่หนึ่ง เริ่มนับหนึ่ง กำลังยิงต่อสู้เป้าหมายถูกน็อกแล้ว
พบศัตรู ใช้ตะขอเกี่ยว
มาเถอะฉันยังต้องการคุณอยู่ เขากำลังยิงฉันศัตรูถูกน็อกแล้ว
ที่นี่ถูกโจมตี
เตรียมตัวให้พร้อมล่ะมีศัตรูอยู่ใกล้ๆ เลยจากสามฉันก็ไม่ได้ชอบตายกว่า
ใช้ตะขอเกี่ยวอยู่
เอา jump drive ออกมาแล้ว
ช่ วยไม่ได้ถ้ามีคนอยากจะขวางฉันยังต้องการคุณอยู่
มาเถอะ
ร้านค้าเปิดแล้วนะทุกคน
นี่เวลา <laughs> ดึงออกมาก็คือมันหายไปเลยเห็นปะแต่ผมไม่เอาเกาะเพราะว่าเนี่ยมันจะวิวัฒนาการในอีกห้าสิบเองไงปะก็เลยไม่เอาเกาะดีกว่าเอาเป็นไอ้นี่ดีกว่า
ใช้ตะขอเกี่ยวอยู่ ฉันไปแล้วนะ skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
กระเป๋า
เขายิงใส่ฉันกำลังยิง
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
เรามีเวลาสามสิบวินาทีเพื่อไปยังที่อื่นหากเราไม่อยากถูกกำลังโดนยิงกำลัง reload ไปที่นี่กันเถอะ
กำลังสแกนหาวง safe zone ถัดไปดูแผนที่ย่อของ
กำลัง reload
พบศัตรู
จัดการศัตรูนั่นแล้ว
น็อกดาวน์ศัตรูบางส่วน
กำลัง reload
กำลัง reload ยิงบอทขนพัสดุแล้วใช้ตะขอเกี่ยวอยู่
มีศัตรูตรงนี้
พบศัตรู
กำลังปลดปล่อยความเจ็บปวด
ไปแล้วนะ
กำลัง reload
ยิงบอทขนพัสดุแล้ว เตรียมตัวให้พร้อมล่ะ
เขายิงใส่ฉันน็อกศัตรูได้สองสามรายเลยจากสามฉันก็ไม่ได้นับเลย
ศัตรู
กำลัง reload
มี Phoenix Kit ตรงนี้ฉันไปแล้วนะ
มีคนอยู่ตรงนี้กำลังยิงต่อสู้ศัตรูถูกน็อกแล้ว
ว้าวดูเหมือนนั่นเป็นราย
ของฉันชาร์จพร้อมใช้งานแล้ว
ศัตรูกำลังยิงใส่ฉัน
กำลังยิงกำลังชาร์จเกราะ
กำลังถูกโจมตีกำลัง reload
กำลังโดนยิง
กำลังใช้ตะขอเกี่ยว
เป้าหมายถูกน็อกแล้ว
กำลังปลดปล่อยความเจ็บปวด
กำลังเปิดใช้ Jump Drive
เจอศัตรู
น็อกศัตรูอีกรายแล้ว
นี่นะครับ AirDrop มันยังไม่เปิดนะเนี่ยผมก็จะ skill ให้ดูนะครับว่ามันสามารถดึงได้นะเห็นไหมมันยังไม่เปิดนะ สามารถหยิบออกมาได้เลยนี่ถ้าอยู่ในวงของมันนะครับผมดึงออกมาอย่างนี้เลย
ของฉัน
มี Phoenix Kit ตรงนี้
ฝากไว้อีกอย่างนะครับ เวลาเราจะโยน skill อ่ะพยายามถือปืนไว้กระบอกหนึ่งกระบอกใดก็ได้นะครับ เพราะว่าเวลาเรา teleport มาใส่กำไลปุ๊บมันจะหยิบปืนขึ้นมาให้เราเองนะครับผมพยายามอย่าอย่าถือมือเปล่าแล้วก็โยนกำไลนะ เราควรที่จะพกถือปืนไว้นะครับผม แล้วก็โยนกำไลเวลามัน teleport มา มันจะควักปืนออกมาให้เราอัตโนมัตินะครับ
นี่ถูกโจม
เตรียมตัวให้พร้อมล่ะ มีศัตรูอยู่ใกล้ๆศัตรู
ศัตรูถูกจัดการแล้ว กำลังปลดปล่อยความเจ็บปวดกุญแจห้องนิรภัยแล้ว
รอบที่สาม เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
สมาชิกทีมคนสุดท้ายถูกจัดการแล้ว
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้เจอศัตรู
ข้ารู้ถูกกำจัดเป็นคราวเคราะห์ของพวกเขา
กำลังขว้าง jump drive
ใช้กำลังพยาบาลตรงนี้
มี Phoenix Kit ตรงนี้ กำลังใช้ตะขอเกี่ยว พบเป้าหมาย
ศัตรูถูกน็อกแล้ว
กำลัง reload
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
กำลังรักษาเวลาของ
ฉันกำลังถูกยิงสหายกำลังโจมตี
อีกแค่ทีมเดียวที่ขวางเราจากรางวัล
กำลังถูกโจมตี
คำเตือนกำลังโดน
กำจัดศัตรู
safe zone กำลังขยับกำลังยิงสังหารศัตรูแล้ว safe zone
โอเคก็จบเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะ อันนี้ก็เทคนิคมันไม่เยอะนะ ตัวนี้ผมว่ามันเล่นง่ายมากๆนะครับ ผมว่ามัน ผมว่าขวัญใจเพื่อนๆในทีมเลยนะ ใครที่แบบหาของหาอะไรอย่างเงี้ย เออ ผมว่าดีนะ ตัวนี้มีร่วมทีมนะครับ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะ เจอกันคลิปหน้า